คำเตือนการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่นะคะวันนี้ชวนทุกคนมาดูกันนะอ่ะหัวข้อของเรานะในวันนี้นะ ก็คือ เรื่องปังๆที่จะเกิดขึ้นในหนึ่งเดือนนะคะอ่าก่อนฟังคำทำนายแม่หมอฝากกดติดตามนะคะกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะอ่ะเดี๋ยววันนี้มีให้เลือกสี่กองแล้วกันนะสี่กองสี่กองสี่กอง เรื่องที่จะ เรื่องปังๆที่จะเกิดขึ้นในหนึ่งเดือนนี้นะคะ โอเคมีให้เลือกสี่กองนะหนึ่ง สอง สามและสี่ค่ะหลับตาตั้งจิตเป็นสมาธิตั้งใจอธิษฐานขอให้เลือกที่ตรงกับคุณมากที่สุดนะคะจากนั้นค่อยๆลืมตาเลือกสร้อยที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดกับ topic วันนี้ก็คือเรื่องปังๆที่จะเกิดขึ้นในหนึ่งเดือนนี้นะใครที่ยังเลือกไม่ได้กด pause ส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวมาฟังคำทำนายกันนะบางคนอาจจะเลือกมากกว่าหนึ่งกองบางคนสับสนให้ฟังคำทำนายมากกว่าหนึ่งกองได้เลยนะคะเริ่มต้นจากกองแรกก่อนเลยนะกองแรกมาดูกันเรื่องปังๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในหนึ่งเดือนนี้มีอะไรกันบ้างนะคะว้าวใบแรกมาก็คือความโชคดีเลยนะเป็นเรื่องปังๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ Ace of Pentacles นะคะ Queen of Swords นะอ่า Strength นะแล้วก็อืม The Devil นะคะสุดท้ายก็อือหือ Ace of Wands ต้องบอกเลยเรื่องปังๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในหนึ่งเดือนนี้นะคนที่เลือกสร้อยเส้นแรกนะบอกเลยนะบอกเลยว่าคุณจะได้เจอโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆมีข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณนะมีข่าวดีโอกาสดีๆสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆอะไรดีๆอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณนะบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของการงานนะการงานใหม่ๆอะไรใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆนะเป็นการเริ่มต้นใหม่อะไรบางอย่างหรือเป็นงานที่เป็นเป็นอะไรบางอย่างที่มีโอกาสทางการเงินให้กับคุณโอกาสใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นนะหรือบางคนอาจจะเป็นแฟนใหม่นะอืม บางคนที่โสดอยู่ก็เป็นไปได้ว่าแฟนใหม่นะหรือมีข่าวดีบางคนที่แต่งงานบางทีอาจจะมีลูกนะหรืออาจจะมีข่าวดีอะไรเกิดขึ้นกับคุณนะคะอืมดูจากพลังงานต้องบอกว่าอย่างนี้นะช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรมาบ้างแต่บอกเลยช่วงเวลา ต่อจากนี้ไปนะ โอ้โหสิ่งดีๆข่าวดีนะเรื่องปังๆของคุณเลยคือมีข่าวดีอะไรดีๆอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณแน่ๆนะคะปัญหาอุปสรรคที่เคยรู้สึกว่าหนักหนาในช่วงที่ผ่านมาบอกเลยผ่านได้อย่างไม่น่าเชื่อเป็นเรื่องปังๆของคุณเหมือนกันนะ ผ่านได้จัดการได้หมดเลยนะคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะเออแล้วมันก็จะผ่านได้โดยง่ายโดยที่คุณก็ไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนนะและจะบอกเลยว่าบางครั้งบางทีบางคนนะ มีวาจา มีวาจาดีมีวาทศิลป์ขึ้นมานะเออพูดจาชักจูงโน้มน้าวใจคนได้ง่ายนะมีพลังอำนาจในการสื่อสารค่อนข้างมากโดยที่คุณไม่คาดฝันนะ บอกว่าจะพูดอะไรก็มีคนเชื่อถือเชื่อมั่นนะทำออนไลน์หรือทำ ค้าขายก็ดูจะมีลูกค้าให้ความเชื่อถือเชื่อมั่นแล้วก็ซื้อหากับคุณค่อนข้างมากทีเดียวในช่วงเวลานี้นะคะโอ้โหปังมากทีเดียวสำหรับคนที่เลือกสร้อยเส้นแรกนะ ข่าวดีอะไรดีๆอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนในช่วงเวลานี้อ่ะต่อมาค่ะคนที่เลือกสร้อยเส้นที่สองนะคะคนที่เลือกสร้อยเส้นที่สองมาดูกันว่าเรื่องปังๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในหนึ่งเดือนนี้คืออะไรนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลย นะเรื่องปังๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในหนึ่งเดือนนี้คืออะไร ว้าว Two of Pentacles นะคะ Page of Wands นะคะ The Hangman นะคะ อ่า Six of Pentacles นะคะ และสุดท้ายค่ะ Queen of Cups ค่ะ ต้องบอกว่าคนที่เลือกกองที่สองนะช่วงเวลานี้นะเรื่องปังๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในหนึ่งเดือนนี้ต้องบอกว่านะสิ่งดีๆนะอะไรดีๆนะหลังจากที่คุณผ่านการคิดหนักคิดเยอะคิดมากคิดมายจากการที่บางครั้งบางทีคุณอาจจะต้องไปขอความช่วยเหลือของคนอื่นหรือเงินที่มันหมุนเข้าหมุนออกนะมัน ชักเข้าชักออกอยู่นะต้องบริหารจัดการอะไรสิ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมาสักระยะหนึ่งแล้วผ่านจากจุดที่คุณคิดหนักคิดเยอะไปได้จนคุณตกตะกอนและได้คำตอบอะไรบางอย่างในการตัดสินใจบอกเลยนะในหนึ่งเดือนนี้ จะมีเรื่องปังๆกับคุณก็คือจะมีคนให้ความช่วยเหลือคุณสนับสนุน support คุณมีดวงนารีอุปถัมภ์ด้วยนะจะมีคนคอยช่วยเหลือนะผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จให้คุณผ่านช่วงเวลานี้ไปได้จะมีอะไรให้คุณได้เรียนรู้ เป็นสิ่งใหม่ๆนะซึ่งการเรียนรู้นี้จะส่งผลดีกับคุณแน่นอนนะจะส่งผลให้คุณสามารถบริหารจัดการการเงินหรือว่าแม้กระทั่งในเรื่องของเวลาหรืออะไรต่างๆสมดุลชีวิตได้อย่างดีนะแล้วบอกเลยจะมีโอกาสอยู่ในจุดที่สูงขึ้นนะมีคนให้ความช่วยเหลือหรือบางครั้งบางทีอาจจะต้อง คืออยู่ในจุดที่สูงที่สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้อะพูดอย่างนี้เลยละกันนะอืมต้องบอกเลยคนที่เลือกกองที่สองนะเรื่องปังๆของคุณก็คือการที่คุณจะได้ จะได้รับความช่วยเหลือนะแล้วก็ได้อยู่ในจุดที่สูงขึ้นจนสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้เช่นเดียวกันนะมันเหมือนกับพอคุณ อยู่ในช่วงที่ยากลำบากเนาะพอได้รับความช่วยเหลือแล้วคุณก็ได้มีโอกาสที่จะได้ช่วยเหลือคนอื่นเพราะคุณได้อยู่ในจุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะแล้วก็ดูจากพลังงานต้องบอกเลยนะมีดวงนารีอุปถัมภ์อีกต่างหากมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือหรือว่าถ้าค้าขายก็เป็นไปได้ว่ามีคนยอมจ่ายยอมซื้อหากับคุณนะทำให้คุณมีรายได้มีสิ่งดีๆเข้ามานะมีโอกาสดีๆเข้ามามีข่าวดีเข้ามามี มีเรื่องราวดีๆใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้ศึกษาเรียนรู้และสามารถบริหารจัดการสิ่งต่างๆได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะอ่าและนี่คือคำทำนายของคุณนะคะสำหรับคนที่เลือกสร้อยเส้นที่สองค่ะมาดูคนที่เลือกสร้อยเส้นที่สามนะสร้อยเส้นที่สามมาดูกันว่า เรื่องปังๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในหนึ่งเดือนนี้คืออะไรกันบ้างนะมาดูกันเลย The Chariot นะคะว้าว Ten of Cups นะคะ อ่า Seven of Pentacles นะคะ The Moon นะคะ สุดท้ายค่ะ The World ว้าว อ่าคนที่เลือกสร้อยเส้นที่สามนะบอกเลยนะช่วงเวลาที่ผ่านมาเหมือนคิดหนักคิดเยอะคิดมากคิดมายกังวลวิตกกังวลกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างบางครั้งก็แคร์คำพูดคนแคร์ความรู้สึกคนมากๆนะเจอคำพูดเจอการกระทำอะไรบางอย่างที่ทำให้ไม่สบายใจบางคนโดนคนอิจฉาริษยาด้วยความที่ชีวิตคุณดีก็มีคนอิจฉาริษยาอะไรอย่างเงี้ยมาทำบางสิ่งบางอย่างให้คุณไม่สบายใจนะผ่านช่วงเวลาที่หนักหนาสาหัสมามากมายแต่หลังจากนี้ค่ะบอกเลยหนึ่งเดือนนี้นะเรื่องปังๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะบอกเลยนะคุณจะมีความสุขง่ายๆมากขึ้นนะจะหยิบจะจับจะทำอะไรดูจะประสบความสำเร็จนะพลังกายพลังใจคุณมาเต็มเปี่ยมแล้วคุณจะได้มีชีวิตที่ดีนะได้ประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งเรื่องของการงานนะการเงินก็ดีนะช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะเอาเงินเก็บมาใช้บ้างอะไรบ้างอะไรต่างๆเนาะแต่ว่าหลังจากนี้ไปคุณจะสามารถบริหารจัดการสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีนะทำงานก็ดูจะเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จนะมีการงานมีการเงินเข้ามาดีนะแล้วก็ยังมีพลังงานดีๆในเรื่องของความรักและครอบครัวด้วยได้อยู่กับครอบครัวได้แฮปปี้มีความสุขเป็นความสุขกายสบายใจที่แบบ สุขง่ายๆสุขกายสบายใจโคตรๆเลยนะต้องพูดอย่างนี้นะคะเรื่องปังๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนนี้นะต้องบอกเลยนะ มันจะทำให้คุณ เอ่อก้าวข้ามผ่านอะไรที่มันไม่โอเคมาได้นะคุณจะรู้แล้วว่าสิ่งใดที่ไม่ใช่เป้าหมายคุณไม่จำเป็นต้องไปโฟกัสมันนะแล้วก็โฟกัสที่เป้าหมายแล้วก็มุ่งไปข้างหน้านะเราไม่สามารถห้าม ปากใครได้ไม่สามารถห้ามให้ใครมาคิดอะไรยังไงกับเราได้ไม่ควบคุมใครไม่ได้เพราะฉะนั้นควบคุมที่ตัวเองคุณจะตื่นรู้ในเรื่องนี้ตระหนักรู้ในเรื่องนี้นะคะแล้วก็สามารถนำพาชีวิตของคุณผ่านไปสู่จุดที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนนะคะ คุณจะบริหารงานบริหารเงินได้เป็นอย่างดีหลังจากนี้นะคะเรื่องปังๆของคุณต้องบอกว่าสิ่งดีๆที่คุณกระทำมันผลิดอกออกผลให้คุณเชยชมคุณไม่สูญเปล่าแน่ๆสิ่งดีๆที่คุณทำมันไม่สูญเปล่าแน่ๆมันจะ งอกเงยนะมันจะงอกเงยแน่ๆนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าอย่างที่บอกไปนะชีวิตคุณจะ happy มีความสุขมากๆทำการงานสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จ เห็นไหมมีคนมาเปย์มีคนมาสนับสนุน support การเงินคุณนะเออมีดวงผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้คนให้การสนับสนุนช่วยเหลือหรือเป็นไปได้ว่าถ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรบางอย่างก็มีคนมาเปย์เงินให้เป็นจำนวนมากต้องบอกว่าอย่างนี้มีเงินไหลมาเทมามีเงินไหลกองทองไหลมานะชีวิตสุขสบายอยู่กับครอบครัวอีกต่างหากอยู่กับครอบครัวแล้ว happy มีความสุขมีความรักที่ดีมีความสุขกายสบายใจนะทำการสิ่งใด ความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณจะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะบอกเลยชีวิตหลังจากนี้เรื่องปังๆในหนึ่งเดือนนี้ ทำอะไรหยิบจับอะไรมันประสบความสำเร็จไปหมดทั้งการงานการเงินความรักนะมีความสุขกายสบายใจสุดๆไปเลยค่ะ นะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะสุดท้ายแล้วคนที่เลือกกองที่สี่ค่ะอ่ามาดูกันว่าคนที่เลือกกองที่สี่เรื่องปังๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในหนึ่งเดือนนี้คืออะไรนะเรื่องปังๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในหนึ่งเดือนนี้คืออะไรมาดูกัน อืม Six of Swords นะ Eight of Cups นะคะ ว้าว Page of Cups นะคะ Seven of Cups นะคะและสุดท้ายค่ะ Justice นะคะอืมต้องบอกเลยช่วงเวลาที่ผ่านมาเหมือนคุณ มีปัญหาอุปสรรคมีความท้าทายผ่านมาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะมีเรื่องบางเรื่องให้คุณต้องคิดต้องตัดสินใจแต่บอกเลยหลังจากผ่านการตัดสินใจต่างๆไปแล้วนะคุณเหมือนออกจากสิ่งที่คุณไม่โอเคออกจากจุดที่คุณไม่โอเคมาแล้วนะปัญหาต่างๆจะค่อยๆคลี่คลายนะเรื่องปังๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือบอกเลยคุณจะชีวิตคุณจะมีทางเลือกมี choice มีทางเลือกให้กับชีวิตแล้วความโชคดีจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะนี่คือเรื่องปังๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณเลยนะนะจะมีความโชคดีเข้ามาถ้าคุณโสดเป็นไปได้เลยจะมีคนเข้ามาจีบมาชอบพอนะและเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยนะเออคุณจะโชคดีในจุดนี้ถ้าคุณสถานะไม่ชัดเจนบอกเลย คุณจะฮอตมากจะมีคนมาชื่นชอบชื่นชมมีตัวเลือกมี choice มาให้คุณเลือกมากมายนะถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วต้องบอกเลยมีข่าวดีมีอะไรดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนความสัมพันธ์จะมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะส่วนในเรื่องของการงานบอกเลยการงานการเงินนะมีโชคดีมีโชคลาภมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอะไรไม่ดีคุณออกจากจุดนั้นมาแล้วนะคุณจะได้ออกจากจุดนั้นแล้วนะ อะไรที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคจะค่อยๆคลี่คลายไปทีละเรื่องทีละเรื่องคุณออกมาจากจุดที่คุณไม่โอเคแล้วนะและชีวิตหลังจากนี้คุณมี choice มีทางเลือกอาจจะมีคนชวนไปทำงานด้วยนะมี choice มีทางเลือกในเรื่องของการงานการเงินนะมีสิ่ง มีตัวเลือกมาให้คุณนะ และจะทำให้คุณมีความโชคดี มีความสุข มีแต่สิ่งดีๆ มีความโชคดีเข้ามา มีเรื่องดีๆเข้ามานะ ประสบความสำเร็จ มีโชค มีลาภนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพร อำนวยอวยชัยให้คุณได้พบเจอสิ่งดีๆนะ ชีวิตหลังจากนี้เรื่องปังๆของคุณคือความโชคดีที่จะเกิดขึ้น ตัวเลือก choice ที่มากมายเหลือเกินมาให้คุณได้เลือกสรรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักอะไรต่างๆ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการเรียนมีตัวเลือกมีอะไรดีๆ มีความโชคดีเข้ามา มีโชคลาภเข้ามา ทำให้คุณได้มีโอกาสดีๆ มีชีวิตที่ดีและประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ และนี่คือเรื่องปังๆที่จะเกิดกับคือกับคุณนะ เกิดขึ้นกับคุณในหนึ่งเดือนนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะสร้างพลังกำลังใจดีๆให้กับคุณได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ในทุกๆการติดตามในทุกๆช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel Fanpage Facebook นะคะ TikTok นะคะไอ จี Twitter นะ Line Official อะไรต่างๆนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง กด See First ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ถือว่าเป็นค่าครู แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว ขอให้ทุกคนปังนะ ชีวิตดี ชีวิตดัง ชีวิตปัง มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็มีการใช้ชีวิตที่สุขสงบ แล้วก็ทรงพลัง แล้วก็ตื่นรู้ในทุกเรื่องราวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย